อืมไปหลายตัวด้วยกัน
เฮ้ย อะไร โอ้ยพ่ออย่าเพิ่ง ปึ๊บ ปลากับมันเหมือนอุ้ยอีพ่อ อีแล้วก็เอาอันนั้นฮะ
อืม
นี่พ่อพ่อนี่พ่อในถังด้วยเหรอพ่อ
อืม
มันตกน้ำ ว้าวคักแท้
ก้อย ใส่หมดแดง
เขากินในคลิปนะ กินในคลิป
นี่ มันกินย่างข้น
ย่างก้นน่ะ
อืม กินย่างข้นเปลือก
ยายกินก็ได้อยู่ เราจะมือตกน้ำใจ
ย้อนมันถือไข่กินได้นะ
อืม
พี่ฟ้าอยู่บ่
โอ้ย
ยายกินน้ำกินนี่มือเช้ามึงนี่ท่านี่นี่นี่
อืม
เขาไม่ย่างนี่เป็นเล่นอยู่มือเช้า
เอาน้ำขึ้นเร็วมันท่านเลยลงมาเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวตัวนึง
เบิดตัวสองตัวอยู่อัน
ไปตัวนึง
จะลงขาเดียวเนาะ
คันตัวน้อยมันเบิดคันตัวน้อยมันออกเบิด นี่ตัวใหญ่เต็มจังสิค่ะ
ต้องเอา อืม
ยกไหมพ่อ ยกดูได้ดู
อู้เสียงเสียง่เสียง
นี เสือดบ่บาดที่นี่ อืม เขาขนาด บาทเดียวจบ
อืม
งามงาม
ขมอยู่เด้ต้องขม
เอาคมอยู่บ่ มันก็ใส่ต้องอ่องนี่อยู่
เออมันบ่แม่นแต่ปลาซิวนั่นเด้ปลาซิวอัน
อื ม
หน้าเฮาเด้นี่
มันชื่อหน้าเฮาล่ะ
อืม
คือผม
ขมแหม่มื้อวานหมกยายเอาหมกดูซั่นยายว่า
คมแม่นบ่
ขมอยู่ หังบ่ขมแฮงดอก
มันได้อีก
เมื่อวานนี้ก็จะเอาไป
ลงซื้อหันก็สิบ่ได้อีบ่ผู้หนึ่ง
เอาของมันสองหมก
เนาะ
บ้องหันก็บ้อนคักหั่นล่ะฝากจากหน้าน้อยมา
อืม
นะอีก่อนไปจังไหนคือบ่มายกบุญ
กลางเดือนเลยโยกกลางเดือนเลย
ยกสะดุ้งบ่
ยกสะดุ้งอันนี้ละ
เพิ่นมายกของวัน
เมื่อวานมันมายกเมื่อก่อนมันก็มา
กินเที่ยนึงสองเที่ยก็เซานะ มันแซ่บอยู่ที่แรกนี่
ของแสลง
อืม
มันได้อยู่ติ
ให้สมปะน้อยไปขายมัน
โอ้ยมางามแท้ว่า
ขายดีปานนั้นสิสมปะน้อย
อืม
มันบ่น้อยบ่ขมบ่
มันไม่สมปลาขาวแล้วปลาขาวหม้อสามเส้น ม่วงอะ เฮ้ยม่วงหลายเด้อ ก็เลยมาไปกับเพิ่นล่ะน้ำห้วยน้ำหยังก็ได้มื้อละ สิบกว่าน่ะปลาขาว
อืมอืม
อืมใส่ด่างบ่
ใส่ด่าง
ไปเฮ็ดส่งคือเก่า เฮ็ดส่งไปขายคือเก่า
เอาไป บ่แล้ว เขาเจ้า สั่งเอาจั่งซี้ โลหนึ่งควายนำแหน่
เออ
โลละร้อย
อันนี้เราเดี๋ยวไปใส่ฟีดไว้ไหมยายกึ่ง
หือ
ใส่ฟีดไว้สมมติขายนะ
เอาเสีย
อืม พอไปทำความสะอาดใส่ฟีด
อันนี้เพิ่น จั่งว่าลูกบ่โทรนำโทรนำย้านปลาเน่าอยู่นั่นเดะ
อืม
เน่าแล้วมันมันคันมัน มองแต่หูมันแดงแดงแล้วมันอยากเน่าเดะ
อืม
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ใจเหลือจริง
อืม
ยายยกยายยายขึ้น เรียกอีหยังบาด
เสีย เสียพวกหัวน้ำพัดไป ไปถูกไว้
มือเศร้ามันก็ท่านได้สูงกว่านี้ดียายกึ่ง มองเจ้านั่งนี่
อืม มันแห้งเลย
เต้นเก่งตั่วล่ะ
มันเต้นอยู่ยามเกี่ยวมันบ่มี
เออไปเค็งยายกึ่งจะได้ไปเค็ง ได้สุบาทอยู่
ยามเฮาสิเอามันบ่มี
อาศัยคือสิอยากมาเนาะ
โอ้ยมาบ่ได้อ้ายเอ้ย ต้มบุกแล้ว ตาย มันทายออกบ่ออกมันบ่ออกบ่ออกบ่ออกอืมไปที่นี่ก็กินหลาย
ห้อง ห้องไป
ออกจากเฮียนได้เหนื่อยอยู่ในเฮียนสิ ไปอันเบิ่งพุทธาจะเข้ากันเด้อว่าซั่นน่ะ
อืม
ไปสิเมียว่าซั่น อือเบิ่งปูได้ตายว่าซั่นอีที่เป็นพูดไปบันทางแท้
<laughs> อยู่ผู้เดียว
อยู่ก็มีสร้างบัดนี้
แย่
อืม มีปลาตัวดีจ้า โอ้ย นี่จะปลากระป๋องอ้อยเอ้ยเอาดอก
เอาของแม่น้องเพิ่นได้แต่ปลาขับของเต็มถุงเพิ่นอยู่
อืม แล้วเขาสิเดินไปเฮ็ดหยังไงกับเขา
ตากแดด
ตากแดดทอด
แดดก็บ่มี
อืม
ปลายังพอ
เอาไปแดด
เดือด ปลาอสมอ
ขามันแข็งทั้งมันยาว
อาจีเมียของเพิ่นก็ได้เนาะ
อืม หางแดงก็มีซุมบ่แดงหั่นล่ะมันขมมัน
อืม งามค่ะ
อืม
บ่แม่นม่านใหญ่กว่าบูปลาขาวนี่ก็ได้
โอ้บ่ใหญ่ง่ายบ่ใหญ่ง่าย ฝนมันบ่นั่นปี
อยากให้มันค่าสะดุ้ง
มันตกอยู่แต่ว่ามันบ่คือปีกายเนาะ
เออ หลานก็จ้างคนดำนาได้มื้อนี้ก็ได้
อืม อ๋อบ่มีจักบาทเลย มีจักเทื่อแล้ว
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อยู่บ้านท่ามัน ห้วยมันแคบ มันก็เลยน้ำไหลแรง
โอ้
อยู่นี่มันกว้างเดะยกไสก็ได้
ห้วยแคบแต่มันสิถูกอยู่
บ่แล้วน้ำไหลแรงบ่มีหม้องกั้งนี่แหล้ว
เออ ห้วยสงครามมันบ่
ห้วยสงคราม
ชึบ มาเด้อมาเบิ่งยกสะดุ้ง อ่ะปลาเล็กปลาน้อย พุ่นน่ะ
ลูกสะดุ้งปลาซิว
ยกสะดุ้งปลาซิว น้ำแกงน้ำหลากน้ำมาก
พ่อใหญ่ม่วงตัวเพิ่นสิบ่เอาสะดุ้งด่างนั้นลงเพิ่นคือบ่
เห็นแล้วแต่ปลาซิวแวบๆไปเลย
เพิ่นคือบ่เอาลง
โอ้ยลืมโทรเอิ้นเพิ่นยังม่วง กูสิออกไปอยู่คือว่าคือเถอะ ย่านสะดุ้งห้างเอาข้าแต่ย่านสะดุ้งห้างที่ได้ยกว่าซั่นดอก
ไป
พญามวง
เพิ่นมานี่ล่ะ มันถามเฮียเจ้าของลองลองเด้อเฮียข้อย
ใช่ล่ะ เรียกเพิ่นบ่
บ่
คุณถามแล้วว่าอะไรจะเสียไปเงินมัน โอ้ยได้อยู่กับผสมดอกกูว่าเอาเสียวซ้ำใดแล้วว่าซั่นดอกกูว่าได้จักเที่ยสองสามเที่ยว่าซั่นแม่นอยู่บ่อ้อย
<laughs> บ่ดอก
ได้อิหยังเงินอิหยัง
โอ้ยเดี๋ยวว่าสมดอกเดี๋ยวสองสามเที่ยเสียเงินค่าไปสามอันสี่อันแล้วว่าซั่นเด้แล้วว่า
<laughs> พูนน่ะ ตาเทียนี่คืองามคักแท้
ตัวเท่ากันที่
อืมงามคัก นี่หอดปลาลูกคอกสองตัวสามตัว
อืม
นี่กูมายกให้กว่าคือกันกูได้แต่ปลาลูกคอกตัวใหญ่เติบเหมือนมันข้าวสะดุ้ง
เออ
นอกนั้นมันลดหนีเบิด มันหล่น
นี่ปลาลูกคอกเนาะ
มันลอดหนีเบิด
น้ำพัดมัน มันเลยแตกกัน อุตส่าห์ลูกเที่ยงกิโล
น้ำพัดมันสิ
น้ำพัดมันก็แตกหมูก็มาจั่งซี้แหละ
คันสิเมียเพิ่นก็เสียดายเพิ่นยกได้อยู่
อืม
มันก็เลยอยู่ป่าเลยสิเน่า
ให้ลูกสาว แม่มามาสิดังไฟถ่ายไงเฝ้าดังไฟสิมอด ไฟสิเบิดทานมัน
อืม ติดลมได้นะ
ว่ายกสะดุ้งมันบาดนั่นบาดนี้เด้
น่ะเดี๋ยวเด้อมันบ่
อีกเจ้าหน้ามันถือผลต่อไปเรื่อย
ลองเบิ่งตัว
ว่าเล่นไฮโลล่ะตานี่สิเศร้าเพิ่นถือ
ยกยก
ยกนี่เด้ เจ็บกระดูกแล้วเด้
ยกอยู่
ยกรู้ได้ดูเด้อ
พอจะเพิ่มซ่องเยอะแล้วก็สิถ่ายรูปเจ้าเจ้ายกเป็นตะเบิง <laughs>
อืม
เพิ่นลุกขึ้นยกนะ สวัสดี ทุกคนในไลฟ์สด
โอ้ยนี่ตัวที่มีตัวนี้เป็นออกคอก ตัวที่เนาะหูหลาย
อืม นั่น นำลงไปพี่น้องจ๋า